ไอ้ธรรมะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ นี่จะเข้าใจมันได้ไงเราต้องประพฤติปฏิบัติก่อนไง อย่างโยมร้องไห้ขี้มูกโป่งอ่ะถามว่าร้องไห้ทำไม ก็โยมมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเลยเพียงแต่เราไม่เข้าใจเท่านั้นเอง เราไปกอดมันเอาไว้ว่าเออเป็นของเราของเรา ถ้าเราไม่กอดเอาไว้เป็นของเราอ่ะโอ้เดี๋ยวมันก็เสื่อมสลายไปแล้ว หลวงตาองค์หนึ่งอ่ะ ท่านเจ้าคุณนะไม่เห็นหลวงตาปกติแล้วนะ โยมมาแจกกันมาถวาย เณรก็ไปเช็ดเณรระวังเณรค่อยๆเณรอย่าเดินใกล้ นะ ห่วงใครเดินเข้าไปใกล้ๆก็มองแล้วมันจะเข้าไปทำอะไรมันจะไปทำแจกัน เอ่อเสียหายหรือเปล่า อะไรผ่านไปก็กลัว นะ ใครทำความสะอาดก็คอยมอง จิตอยู่กับมันตลอด วันหนึ่งอารมณ์มันพัดเข้ามาในโบสถ์อะ ลมมันหวน ของล้มเลยเลยนะนาด แจกันหล่นมาดังปุ๊บ <laughs> บอก คิดว่าแกจะเสียใจอ่ะเออ สบายไปแล้วมัวแต่ไปห่วงมันอยู่เนี่ย เห็นไหม เออมันหล่นมาดังปุ๊บอ่ะละเอียดยิบเออ ไม่ไม่งั้นเราก็อยู่กับมันอย่างนี้แหละใครเดินใกล้ก็ไม่ได้ ห่วง พอหล่นมาดังปุ๊บแล้วโอ้หายใจโล่งอกเลยสบายไปแล้ว ใครทำอะไรช่างมันแล้วมันห่วงห่วงดังปุ๊บแล้วนี่ เห็นไหมมันเป็นสัจธรรมอย่างนี้แหละนะ กว่าจะรู้เนี่ยขนาดศึกษานะ โอ้ยเป็นห่วงเป็นห่วงแต่พอสัจธรรมมันเกิดขึ้นแล้วค่อยได้สติ เฮ้อหายใจโล่งอกไปเลย มันแบกเอาไว้ เนี่ย เนี่ยเหมือนโยมบอก ของก็เสียไปแล้วยังยังทำให้จิตของเราเสียไปด้วย เงินก็เสียแล้วยังเสียใจอีกด้วย เห็นไหม เออมันเสียไปมันเสียทรัพย์เสียซ้อนเนี่ยมันมาชอบใจนะโยมพูดประโยคนี้ หนา ของก็เสียไปแล้วอย่าทำให้จิตของเราเสียทำไม หนา เห็นไหมอ่ะเนี่ยคนมีสติคนมีปัญญามันก็จะหยุดความเศร้าโศกได้ หนา เหมือนกับที่อามาบอก โยมตามหาสิ่งที่ไม่มี สิ่งที่มีมันจึงหายไป โยมมีเข้าใจไหม ตามหาสิ่งที่มันไม่มีอะ อะไรสิ่งที่มันไม่มีที่โยมตามหาอยู่ตอนเนี้ย นะ บางทีทำงานตลอดชีวิตอ่ะ เพื่อจะหาสิ่งที่มันไม่มีอ่ะ นะหาความรวย ทำแล้วมันจะรวย ตามหาไปเถอะไอ้อยู่ข้างหลังนี่เป็นขยะทั้งนั้นแหละ แต่ยังไม่มันยังหาอยู่ นะ ฝ่ายจะรู้ว่าเออเราหาสิ่งที่ไม่มีอ่ะชีวิตมันไม่มีแล้ว สิ่งที่มีมันจึงหายไปหมดไง อาตมาจึงบอกว่าโยมตามหาสิ่งที่ไม่มี สิ่งที่มีมันจึงหายไป เห็นไหม เอาไปใช้ดิในชีวิตประจำวันเนี่ย เราพอแล้วยัง กินอิ่มนอนหลับไหม นะ บางคนเนี่ยทำงานอายุหกสิบเขาเกษียณแล้วนะ แต่เกษียณขึ้นมาแล้วนี่ยังไม่ยอม <laughs> ทำมันตลอดชีวิตนะเนี่ย ตามหาสิ่งที่ไม่มี สิ่งที่มีจึงหายไป เห็นไหม ถ้าเราตามหาสิ่งที่มัน มีอยู่ สิ่งที่มีมันก็จะเพิ่มพูน โยมเข้าใจไหมล่ะ นะ เนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยมาแก้โจทย์ให้เราเยอะแยะเลย สิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเราก็ทำให้มันมากขึ้นมากขึ้นดิ นะสิ่งที่มันมีมันก็จะไม่หายไปสิ่งที่มันมีมันก็จะพอกพูนขึ้นมา ตามหาสิ่งที่มีอ่ะ มันก็จะพอกพูนขึ้นมา ไม่ใช่ตามหาสิ่งที่มีที่ไม่มี สิ่งที่มีมันก็หายไปสิ โยมตามหาสิ่งที่มีอยู่อ่ะ สิ่งที่มีอยู่แล้วเราก็แสวงหามันอีกตามหามันอีก มาสั่งสมมันก็จะมีขึ้นมากขึ้น อย่างเซนศีลเนี่ย โยมรักษาเป็นอยู่แล้วอ่ะ โยมก็พยายามสิ ทำให้มันละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น นะ มันก็จะมีความสุขมากขึ้นมีโภคะมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นจนถึงไม่มีอะไรเลย นั่นเรียกว่าตามหาสิ่งที่มีสิ่งที่มีมันก็จึง มากขึ้นจนสบายไง จิตของเราหลุดพ้นแล้ว มีมันก็เหมือนไม่มี ไม่มีมันก็เหมือนมี นะ เนี่ยเหมือนกับชีวิตของพระเนี่ย เป็นชีวิตที่ พุทธองค์ประทานมาให้ นะ ไปที่ไหนก็มีฉัน ดูในประเทศไทยดิถือบาตรออกไปเนี่ย บางทีกลางคืนโยมยังใส่บาตรเลยอ่ะ เห็นไหมเห็นบาตรพระก็จะใส่แล้วบางพวก นะ เห็นไหมบางคนไม่พิจารณาหรอกนะมันเจริญขนาดอย่างนั้น เห็นไหม โยมไม่รู้แหละมาบิณฑบาต นะกลางคืนก็ใส่เงิน ศรีราชาเนี่ยโยม พอโยมไป เที่ยงคืนก็ไปแล้วพระก็ไปบิณฑบาต บางทีคนแน่นๆนี่เอาบาตรชูข้างบนอ้าวตายโอ้โห โยมก็ใส่กันดิคนจีนน่ะไม่รู้ละกูใส่พระเอาบาตรมากูก็จะใส่แหละ มันเห็นไหม เออเห็นบาตรพระก็จะใส่แล้ว เห็นไหมไม่อดหรอกไปที่ไหนก็ไม่อด แต่มาเคยไปในป่า นะ กินข้าวเปล่าๆน่ะ บ่ายแล้ว แต่มาไปถึงก็ หมูเขากวีก็ว่าแต่มาก็ไม่รู้กวีก็ว่าทำไมไปหุงข้าว นิมนต์ฉันข้าวก่อน แต่มาก็บอกมันบ่ายแล้วโยม ไม่มีใครเห็นหรอกท่าน เพราะมันกว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยอดมาหลายวัน นะ นิมนต์ฉันเถอะท่านไม่มีใครเห็น โยมก็เห็นน่ะมาก็เห็นอยู่อ่ะ โอ้ยมันก็ถึงไปพรุ่งนี้อ่ะมันก็ไม่ว่าอะไรหรอกเพราะโยมมีศรัทธาอยู่แล้วอ่านมาไม่อดแล้ว เห็นไหม เช้าอ่ะโอ้โหแต่เช้าเลย นำอาหารมาถวาย เนาะก็บอกก่อน มีแต่น้ำปลานะท่าน อย่างดีแล้วไม่มีหมดถ้าเพียงหมด อาตมาบอกน้ำปลาพริกก็อย่างดีแล้วชีวิตอาตมาก็อยู่ได้แล้ว รอดเพราะเนี่ยมาเจอโยมเนี่ยโยมมีศรัทธา เห็นไหมอยู่ในป่ายังไม่อดเลยอ่ะ เห็นไหม แล้ว โอ้โห ชีวิตของพระจึงบอก เนี่ยมา ยังบอกใครจะรวยเท่าอาตมาตอนนี้ ไม่มีหรอกนะใครจะจนเท่าอาตมาตอนนี้ก็ไม่มีหรอก เห็นไหมถ้าพูดถึงการรวยแล้วรวยที่สุด พูดถึงจนก็จนที่สุดเหมือนกัน นะ รวยยังไงไปที่ไหนก็มีฌาน นะเนี่ยมีบาตรมาเนี่ยไปที่ไหนไม่เคยอดเป็นแต่ไปในป่าเท่านั้นแหละ อดสองมื้อสามมื้อก็ไม่เป็นไร นะ สองมื้อสามมื้อเนี่ยเท่ากับโยมวันเดียว แต่พระก็สามวันแหละสามมื้อมื้อละวัน ก็อยู่ได้ตั้งหลายวันฉันน้ำไปก็อิ่มแล้วฉันน้ำไปก็อยู่ได้แล้ว ไม่เห็นทุกข์ร้อนอะไรเลย แต่โยมโอ้โห บ่ายแล้วเนี่ยยัง อุตส่าห์ไปหุงไม่บอกซะด้วย หุงข้าวเสร็จก็ยกมา นิมนต์ฉันข้าว บ่ายแล้วนะโยม ไม่มีใครเห็นหรอกท่านโอ้ยท่านมาก็ไม่ได้พูดหรอก โยมก็เห็นนั่นมาก็เห็นน่ะ เห็นไหมกลัวพระจะอดอ่ะ เห็นไหมพุทธศาสนาเจริญขนาดอย่างนี้ แล้วเราจะไปกลัวอดทำไม หนา นั่นเนี่ยคือ ศีล สมาธิ ปัญญาเนี่ยสิ่งที่เรา เราไม่มีก็ทำให้มันมี มีแล้วก็พยายามพอกพูนมันพิจารณามันทุกวันทุกวัน มันทำหน้าที่ได้ไหมกำจัดกิเลสได้ไหม กิเลสอย่างหยาบเนี่ยมันเห็นละมันรู้อ่ะ มันเป็นยังไงกิเลสอย่างกลางเป็นยังไงกิเลสอย่างละเอียดยังเหลือไหม เห็นไหมอ่ะ พิจารณามันทุกวันทุกวัน โยมหาสิ่งที่ไม่